สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก แล้วก็เดี๋ยวจากพิจิกกลับไปที่ตุลอีกนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีกุม เดี๋ยวเรามาดูว่า ดาวพุธย้ายจะมีผลอะไรอีกบ้างกับชาวราศีกุมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูกัน วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ย ดาวพุธจะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก อยู่ที่พิจิกเนี่ยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ทีนี้เขามาอยู่ที่พิจิกเนี่ย ดาวเจริญพิจิกก็คือดาวอังคาร พุธอยู่ในเรือนอังคารเนี่ย คู่เรียกคู่วิวาทะ คู่ขัดแย้ง ในเรื่องอะไร รวมถึงดาวพุธมันเกี่ยวเรื่องการสื่อสารทั้งหมดเลย คำพูด การเจรจา เอกสารต่างๆ คำพูดมวลรวมหมดก็คือการติฉินนินทา การใส่ร้ายป้ายสีมันได้หมด การหลอกลวงก็ได้ รวมถึงเครื่องมือสื่อสารเองก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือการใช้สื่อออนไลน์เองก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ของคุณเนี่ย ดาวพุธเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะอยู่ในกัมมะ อ่าเรามาดูกัน ปุตตะอยู่ในกัมมะเนี่ย บางคนน่ะมีการงานที่ เอ่อ เรียกว่าเข้ามาอยู่ตลอดเวลา แต่การงานเนี้ยที่เขาเข้ามาให้คุณทำเนี่ย เอ่อ คือว่าเป็นงานแก้ไขปัญหาไหม อ่า หรืองานที่มันเข้าที่เข้ามาหาคุณเนี่ย บางทีมีความคิดเห็นอะไรที่มันไม่ตรงกันขัดแย้งกันในของคนที่ทำงานร่วมกันไหม ในที่ทำงานเนี่ย อันนี้ต้องดูนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้บุตรบริวารน่ะมาช่วยดูแลงานให้คุณก็ได้ แต่ทีนี้เขาอาจจะทำได้ไม่เต็มที่ ทำได้ไม่เอ่อพอประมาณหรืออย่างไรล่ะ ในสถานการณ์ของแต่ละคน อ่า หรือเขามาทำงานแล้วเนี่ย งานเนี่ยมัน เอ่อ อาจจะต้องมีให้แก้ไขปัญหาไหม เอ่อ ต้องดูไปนะ งานที่แบบคุณให้ลูกน้องมาช่วยทำ ผลปรากฏว่ากลายว่าแทนที่จะทำมีคนช่วย อา อาจจะต้องแบบหนัก เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องกลับมาการแก้ไขปัญหาตรงนั้นอีกไหม คือเหมือนกับไม่ได้ช่วยอะไรเลยอย่างเงี้ย อาจจะมาสร้างปัญหาให้คุณก็ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะต้องดูนะ บางคนเนี่ย ก็จะมีการเขาเรียกว่า บุตรบริวารคุณเนี่ย อาจจะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในเรื่องการงานให้คุณก็ได้เหมือนกัน แต่นี้การสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในเรื่องของการงาน เขาจะทำอย่างไรล่ะ อ้าว บางคนเขาลูกคุณเก่งเรื่องของออนไลน์ เขาอาจจะช่วยคือเอาเรื่องของการตลาดออนไลน์เข้ามาไหม อ่ะ แต่ทีนี้มันอาจจะมีความเนี้ย มันเป็นคู่ คู่เรื่องคู่วิวาทะ คู่ขัดแย้ง มันอาจจะมีเรื่องของการ ความคิดที่แตกต่างกันอ่ะคุยกันไป ถ้าคนเราถ้าคุยกันบ่อยๆคือถ้าใส่อารมณ์ที่อารมณ์ร้อนๆ อารมณ์แรงๆ ซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ใช่ไหมอ่า อันนี้ถ้ารู้รู้รู้จังหวะแล้วว่าตอนนี้ดาวพุธเราอยู่ในเรือนอังคารอย่างเงี้ย เออ เราระมัดระวังเรื่องคำพูดเอกสารต่างๆหน่อย เวลาคุยอะไรกับใครเงี้ย ก็คุยกันดีๆ หรือเราจะมีอะไรที่เกี่ยวกับบุตรบริวารเราอ่ะเจรจาก็คุยกับบุตรเราในเรื่องของการงานเนี่ย เออ เนี่ย เราก็ นั่งคุยกันดีๆ คิดว่า ถ้ามันมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันระหว่างตัวคุณเองกับ บุตรของคุณเองอะไรประมาณเนี้ย เออ เราก็มา สามารถเอาความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันน่ะ มาผสมรวมกันได้ไหม มันจะออกมาเป็นแนวทางแบบไหนไหมนะ หรือบางคนไม่มีลูก คุณมีลูกน้องไหมล่ะ ใครที่อยู่ใน ในก็เรียกว่าใต้อานัตคุณน่ะ มันก็ถือเป็นบริวารหมดอะค่ะ อันนี้ลองไปดูนะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะเป็นการ รับสมัครพนักงานใหม่เกิดขึ้นได้ แต่พนักงานพนักงานใหม่คนเนี้ยอาจจะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา พูดจาเอะอะเสียงดัง พูดจาผงผาง บางทีเราก็ตกใจทำไม เออ พนักงานใหม่เป็นแบบนี้ ซึ่งบางครั้งคนที่พูดจาประเภทแบบเนี้ย บางทีเขาเป็นคนที่ไม่มีอะไรนะ เพราะเขาเป็นคนพูดจาตรงๆอ่ะ เขาก็เลยไม่รู้ว่า ไอ้สิ่งที่เขาพูดไปเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะชอบเขาไหม ใช่ไหมคะ รวมถึงโปรเจกต์คุณเองอ่ะ ที่คุณจะทำอ่ะ เรื่องการงานอ่ะ คุณก็ดูให้ดีว่า เรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนี่แหละ มันก็จะเกี่ยวข้องจุดๆนี้นะคะ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูเนาะ หรืออ่ะ บุตรบริวารเราอ่ะ ลูกน้องเราบางทีมันมีเยอะ มันอาจจะมีการพูดจากัน ในเรื่องของการงานทะเลาะกันในเรื่องการงานไหม หรือมีการติในเรื่องการทำงานไหมว่า คนนั้นทำน้อย คนนี้ทำมากไหม อ่า มันจะมี อาจจะมีก็ได้นะคะ อันนี้ก็ดูดูนะ ดาวพุธคุณเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะ อ่า มรณะมาอยู่ในกลุ่มเรือนกัมมะเหมือนกัน ทีนี้มรณะกัมมะเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อน ในมุมบวกเนี่ย อาจจะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับงานของคุณ ให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเกณฑ์ห่างจากงานเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะคะ อันนี้ต้องไปดูนะ เพราะว่าในสถานการณ์ของทุกคนมันแตกต่างกันนะ อ่า แล้วทีนี้ ใครที่เรียนในเรื่องของ เรียนต่างถิ่น เรียนและทำงานในต่างถิ่นต่างแดนนะ แล้วก็ธุรกิจต่างถิ่นต่างแดนเอง รวมถึงในเรื่องของ อืม อ่า เรียกว่า คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็นความเป็นความตาย ธุรกิจเอ่อ งานรับเหมา งานประกันต่างๆเนี่ย ถือว่า มันอาจจะต้องมีอ่าเขาเรียกว่า ดี แต่ทีนี้ ดีมากดีน้อยแตกต่างกันไป หรือไอ้สิ่งที่คุณไปทำเนี่ยผลประโยชน์ที่ได้กลับมาเนี่ยมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยก็ได้นะคะ อันนี้ดูแต่ละคนเนาะว่าคุณมีธุรกิจเป็นแบบไหนนะคะ ทีนี้ถ้ามองในมุมลบมั่ง มุมลบเนี่ยมรณะเนี่ยคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คือใครล่ะ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งแหละ ที่เป็นปัญหาเรื่องการงานของคุณเอง มันก็ต้องไปดูว่า เป็นเพราะเรื่องอะไรที่สถานการณ์ตรงนั้น แต่ทีนี้เป็นดาวพุธนะก็บอกว่าอาจจะเป็นการ ติฉินนินทา การอิจฉากันไหมในเรื่องการงาน มีการ พูดจาไม่ดี ไม่ดีในเรื่องของการทำงานเนี่ย มีการติกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มองว่าถ้ามันมีนะสำหรับบางคนถ้ามันมี ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียง เพราะถ้าคุณไปต่อล้อต่อเถียงกันเกิดขึ้นมาเนี่ย เอาได้เลยว่ามันมีโอกาสที่ทะเลาะกันได้ อ่า ก็พยายามทำใจปล่อยวางรับฟังตรงนั้นนะคะ ถ้ามันถือว่าไอ้สิ่งที่เขาติเรามาเนี่ย มันเป็นข้อดีอย่างน้อยบางที เราเอามาปรับปรุงก็ได้ มาปรับปรุงเรื่องการทำงานของเราอ่ะเขาติเรื่องอะไรล่ะ ถ้าเราไม่เป็นแบบนั้นเอาก็ไม่ต้องใส่ใจ แต่ถ้าเออเฮ้ยเขาติเรามาเฮ้ยอ้าวเราก็เอ๊ะนิดนึงอ่าเราก็มาปรับปรุงงานของเรา มันก็ถือว่า ก็ดีเป็นคนมีคนสกรีนเรื่องการงานให้อีกรูปหนึ่งนะ อันนี้ต้องดูแต่คนนะคะ หรือโรคภัยก็ได้ ความมันนะ ความเครียดกับการทำงานก็ได้ หรือเรื่องของ อ่าสุขภาพเราอะ ดาวพุธอะก็คือเรื่องอะไรล่ะ แขนปากท้องกระเพาะเราเนี่ย คือเครียดทำงานกินข้าวไม่เป็นเวลาโรคกระเพาะมันถามหาได้ หรือแม้กระทั่งใครมีโรคประจำตัวเก่าๆก็สามารถกำเริบเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ดูกันดีๆนะ แล้วพอวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ย ดาวพุธเนี่ย เขาจะย้ายจากราศี พิจิก ไปอยู่ที่ราศีตุลอ่ากลับอยู่ที่ราศีตุลอีกครั้งนึงละอยู่จนถึงที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันสิบแปด เป็น พุธดาวพุธเป็นเรือนปุตตะกับมรณะอยู่ในสุภะอ่าปุตตะสุภะ จะได้บุตรบริวารเป็นที่พึ่งอ่าบุตรบริวารคุณน่ะจะทำให้คุณมีความสุขมีความสุขแบบไหนคุณก็ต้องดูว่า บุตรบริวารเราเนี่ยเป็นไงขยันทำงานขึ้นไหมหรืออะไรแต่ละคนแตกต่างกันหรือบางคนเนี่ย ถ้าเขาบอกว่า ถ้าคุณไม่มีบุตร ไม่มีลูก ไม่มีลูกหลานเลยเนี่ย เขาบอกให้คุณลงไปทำบุญดู ทำบุญกับพวกเด็ก เอ่อ เด็กกำพร้าอะไรเนี่ย สถาน สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ย มันอาจจะเป็นการเป็นการแก้เคล็ดก็ได้ หรือบางคนมีโอกาสได้เดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ด้วยบุตรบริวารคุณเองเนี่ยแหละ อาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน หรือบางคนตัวคุณจะมีโชคลาภจากการเดินทาง ทีนี้โชคลาภจากการเดินทางเนี่ย มันแตกต่างกัน เพราะในการเดินทางของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร บางคนเป็นเรื่องการท่องเที่ยวไหม บางคนเป็นเรื่องของการทำงานไหม เห็นไหมคะ มันจะแตกต่างกันเนาะ หรือบุตรบุตรบริวารคุณเองอ่ะ มีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้น อ่า ทีนี้การประสบความสำเร็จเกิดขึ้นของแต่ละคนน่ะ ของบุตรคุณน่ะ มันแตกต่างกันแน่ๆ ก็ต้องดูว่าณเวลานั้นบุตรคุณมีกิจกรรมอะไรไหม รวมถึงโปรเจกต์ของคุณเองก็เหมือนกัน มีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ดูดีๆนะ ทีนี้ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะใช่ไหม มรณะอยู่ในสุภะเนี่ย เรามองในมุมบวกก่อน คำว่าสุภะอ่ะ มันก็มีความหมาย เป็นคุณพ่อก็ได้ค่ะ ตัวแทนก็ได้ หรือ เอ่อ ตัวแทนเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ การเดินทางไกลเอง การ connection ก็ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ การค้ำประกันก็ได้ ทีนี้เอามองใกล้ตัว ใกล้ตัวคุณก็คือเจ้านายคุณ มุมบวกเนี่ย อาจจะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งอะ ทำให้เจ้านายคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเกณฑ์ห่างกันเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน แล้วก็มองอีกว่าใครที่ทำงานในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของอะไรว่า อืม เรียนหรือธุรกิจต่างถิ่นต่างแดนต่างๆเนี่ย แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตาย ธุรกิจรับเหมา ธุรกิจงานประกัน หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องของการ connection ต่างๆ อะไรพวกนี้ เกี่ยวกับการเดินทางเนี่ย ถือว่าโอกาส มีโอกาสดี แต่ดีมากดีน้อยนี่แตกต่างกันไปนะ เพราะมันก็อยู่ที่ว่า เอ่อ เราอะทำงานในต่างประเทศที่มันมีปัญหาเรื่องของปัญหาต่างๆไหม ปัญหาภายในประเทศนั้นไหม หรือประเทศนั้นไม่มีปัญหาอะไร มันก็ผลตอบรับตอบแทนมันก็ดีไปตามนั้นใช่ไหมคะ แต่มันก็มีองค์ประกอบอย่างอื่นอีกว่าค่าเงินบาทอีกอะว่าเป็นอย่างไรใช่ไหม อ่า ใช่ไหม ทีนี้ถ้ามุมลบมั่ง มรณะมุมลบหมายถึงเรื่องอะไร ปัญหาสุขภาพ นี่แหละที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเจ้านายคุณ เกิดอย่างไร เกิดจากใคร บุคคลอื่นนั่นแหละ หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เกิดขึ้นกับเจ้านายตัวคุณ จะเกิดรูปแบบไหนของแต่ละคนได้แตกต่างกันไป ถ้าเรื่องสุขภาพ ก็อาจจะเป็นเรื่องของในส่วนของ เอ่อ เนี่ย แขน ปาก ท้อง กระเพาะ เรื่องของคอ หลอดลม ก้น ก้นกบ มดลูก ต่อมลูกหมาก อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ดูตามหน้างานแต่ละคนนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดก็ตาม หรือเรื่องของโรคภัย นั่นก็บอกอีกว่ายังแก้ไขกันได้นะ แต่เพียงว่า เอ่อ ค่อยๆแก้ไขไป บางอย่างอ่ะ มันต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขไหม หรือบางคนน่ะ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ ทำให้ปัญหาที่คุณเจอเนี่ย คลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะ รวมถึงเรื่องของโรคภัยด้วยนะ ก็ลองไปดูตามสถานการณ์แต่ละคนนะ ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ก็มีคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ